รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat berjumpa dengan penonton di dalam rancangan Nasi Kerabu. สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการนาซิกราบู วันนี้รายการนาซิกราบูของเราพาคุณผู้ชมลงมายังพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสระแวงระแวง <laughs> ได้มองข้างหลังเพราะว่าวันนี้คุณผู้ชมคะมีกิจกรรมที่แบบว่าสุดยอดมากคือกิจกรรมมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์นะคะของ 5 จังหวัดชายแดนของ 5 จังหวัดภาคใต้เลยนะคะ เพราะว่าปีนี้อบจ.นราธิวาสเป็นเจ้าภาพงานแน่นอนที่สุดยิ่งใหญ่มากตอนนี้ระแวงเหลือเกินคุณผู้ชมมาเห็นไหมคะช้างอยู่ข้างหลังเอาเป็นว่ารายการนาซิกาบูของเราจะไปพูดคุยกับใครบ้างนั้นติดตามได้ค่ะช่วงนี้พักกันครู่เดียวขออนุญาตหลีกให้ช้างก่อนไปแล้วนะ คุณผู้ชมคะแดกกับนตนตอนนี้ ในส่วนตัวแม่นั้นเราเดินมาถึงที่นี้แล้วนะคะสนามกีฬากลางของอบจ.นราธิวาสซึ่งเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมมหกรรมในครั้งนี้ค่ะตอนนี้ขบวนช้างก็ได้เคลื่อนเข้าสู่สนามเรียบร้อยแล้วนะคะงานมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ของ 5 จังหวัด เราอยู่ในพื้นที่ของความหลากหลายนี่เราจะเห็นถึงพี่น้องที่เป็นไทยพุทธก็มาชมการแสดงของน้องๆด้วยก็คือในระหว่างทางคือการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันต่อ ที่ศูนย์ตาดีการนราธิวาส Panas เราเด็กร้อนไหมไม่ร้อนเด็กบอก นี่เป็นของตาดีกานะคะตำบลบุษงยอของอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสร้อนไหมลูกร้อนค่ะ
ฮะ
คุณลุงชื่ออะไรคะ
ของผมมนชัยครับลุง
มนชัยกระแจนายูได้ไหม
ฮะไม่ได้ฟังไม่ออกเลยเพราะ
พูดมาลายูได้ไหมไม่ได้เป็นคนพื้นที่ไหม
ไม่ผมมาจากกำแพงเพชรโน่นคน
โอ้ โหมาไกลนะ
มาอยู่ภาคใต้นานแล้ว 30 ปีกว่าแล้ว
อ๋อ อู้ตั้ง 30 ปีวันนี้กิจกรรมงานตาดีกาเนี่ยโดยเฉพาะวันนี้จังหวัดนราธิวาสอบจ.นราธิวาสเขาเป็นเจ้าภาพ นี่วันนี้เรามาดูอะไรบ้าง
มาเจอขบวนเขาพอดีก็ เด็กมันอยู่บ้านเราไปรับเด็กมาดูงานเขาร่วมมือกันจัดงานใหญ่
เนี่ยเราเป็นคนกำแพงเพชรมาอยู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ใช้เวลาเขาถึงว่าอยู่ที่นี่ก็นานนะหลายสิบปีทีนี้เราเห็นถึงเขาเรียกว่าคนในพื้นที่เราเป็นยังไงบ้าง
คนพื้นที่ก็ใจดีหมดคืออยู่กันแบบพี่แบบน้องว่ากันมันเหมือนคนไทยทุกคนนั่นแหละเป็นคนไทยแต่มันแยกแยะตรงที่ว่า
อ๋อ อ๋อ ค่ะ แค่ศาสนา
ศาสนาแค่นั้นเอง
ค่ะ แต่เราก็มีพระมหา
ก็ผมก็มีเพื่อนที่เป็นศาสนามุสลิมนี่ตั้งหลายคนอยู่ที่รุ่นเดียวกันแก่ๆทำงานด้วยกันนะ
ว้าว ค่ะ Sampai nak tengok ni ni.
Puasa tenting. <laughs>
Bisa ตื่นเต้นเนาะดูเดโมitu
Yo.
pakai ni kita ni kampung apa ni? จังหวัดapa?
Kampung Cawat. Naga ya cenek.
ของkita จังหวัดนราธิวาสของเรา อำเภอจะแนะ
Ya ke cenek hayo.
มาร่วมกิจกรรมhari ni for kita kampung apa ni?
Kampung Katok.
Kampung Katok. Oh banyak kampung Katok ni deh.
Yo. <laughs> Yo.
Wasa baik nak tengok ni ni. ความรู้สึกkita
<laughs>
นอกจากตื่นเต้นแล้ว ตื่นเต้นเสร็จแล้วเดบา
Yo yo. <laughs>
<laughs> โอเคโอเคเขาเรียกว่าอะไรบาเดเหรอ บาเด อ๋อ ฮะ บาโกเหรอ <laughs> มั่วแล้วบาเดมันเป็นแบบนั้นไง และนี่ก็จะเป็นหาปลาได้ใช้อีแกหาปลาใช่ไหมอันนี้เทรนเนาะเทรนเนาะ เทรนเนาะ อันนี้ต้องยิ้มหน่อยแหละ ชีวิตเราเหนื่อยมามากพอแล้ว อันนี้สมาบาดีใช่ไหม อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตบ้านๆจะปลูกเขาเรียกว่าอะไรปลูกพืชผักสมุนไพร เหนื่อยไหม เหนื่อย <laughs> อันนี้ต้นทุเรียน แล้วก็มีจอบด้วย อันนี้สนใจมากเลยทุเรียนเราต้องทำดีกับเขาทุเรียนพันธุ์อะไรอ่ะเนี่ย
Ya,
ฮะ
ธรรมดา
ทุเรียนธรรมดานี่เอาจากต้นที่บ้านนะไม่ดูมอนนะนี่ ไป สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้พลโทสันติสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่ 25 โดยมีนายกูเซงยาโวฮัสซัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยพันตำรวจโทวรรณพงษ์โคชรัตน์เลขาธิการสอบต.นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ปัตตานี สงขลา และสตูล ร่วมกับมูลนิธิศูนย์ประสานงานตาดีกาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ชมรมตาดีกาทั้ง 5 จังหวัด คณะครูนักเรียนและประชาชนเข้าร่วมกว่า 3,000 คน โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการประกวดขบวนพาเหรดด้วยชุดวัฒนธรรมมาลายูท้องถิ่น แสดงถึงอัตลักษณ์ความสวยงามของจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมขบวนแห่ช้าง 15 เชือก เคลื่อนไปตามเส้นทางถนนสุริยประดิษฐ์
Ya demo.
วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีไฟฟ้าใช้ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีไฟฟ้าใช้เขาก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นให้แสงสว่างนั่นก็คือตะเกีย
ตะเกียงใช่ไหม ตะเกียงโบราณ
งซึ่งใช้น้ำมันก๊าซ แล้วก็ใช้ซูมูเขายังใช้ได้อยู่ไหม
ยัง
ใช้
tak boleh pakai dah ya dulu.
เราโชว์อย่างเดียวเอาไว้เป็นประดับอย่างเดียววันนี้ความรู้สึกตอนที่เราได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้
รู้สึก mujur lah ada กิจกรรมแบบนี้นี่
รู้สึกดีใจที่มีกิจกรรมแบบนี้
ผู้ปกครองมาร่วมกันร่วมมือร่วมกัน
ลูกเรียนตาดีกากี่คนทั้งหมด
สองคน
2 คน ดีใจที่เราได้มีส่วนร่วมในงานวันนี้ได้
ค่ะค่ะดีใจ
โอกาสต่อไปนี่
ถ้ามีโอกาสจะไปก็ทำอีก
เอาปีหน้าเขาไปจัดที่สตูลไปไหม
ไปถ้า
ไป
ไปถ้าได้เอามาก็ไป
เขาชวนไปเราไปอยู่แล้ว
ไปอยู่แล้ว
เพราะว่าปีหน้าเห็นว่าจังหวัดสตูลต่อ
ค่ะค่ะ
เจ้าภาพสตูลปีนี้ของห้างจังหวัดก็คือจังหวัดนราธิวาสก็คืออบจ.นราธิวาสเป็นเจ้าภาพส่วนปีหน้าก็คืออบจ.ของสตูลเขาก็จัดเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะไปร่วมอย่างแน่นอนเราจะจัดเต็มกว่านี้
อบจ. สตูล ถ้ามีโอกาส
มีโอกาส เป็นอย่างไรบ้างลูก
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วมันมีความสุขไหม
มี
มี วันนี้มาแข่งอะไรลูก
เดินพาเหรด
เดินพาเหรดแล้วไม่แข่งกีฬาอะไรกับเขาเลยหรือ
แพ้แล้ว
แพ้แล้วอ๋อแต่ว่าเรามาร่วมขบวน ปีที่แล้วยะลาของเราเป็นเจ้าภาพ พอปีนี้นราธิวาสเป็นเจ้าภาพ เราก็มาเยือนถิ่นของเขาบ้าง ความรู้สึกของเรามาที่นี่เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจ
Ya, adik penonton hormati คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ มาคุยเขาเรียกว่าในเรื่องของงานกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ก็คือเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรแล้วกับชมรมตาดีกาหอจังหวัดนราธิวาสร่วมกับอบจนราธิวาสก็คือพูดง่ายๆ ก็คืออบจนราธิวาสเป็นเจ้าภาพงานร่วมกันเรียนนี้แหละให้พูดถึงการจัดกิจกรรมในวันนี้หน่อย มหกรรม
การจัดมหกรรมตาดีการะดับ 5 จังหวัดครั้งนี้ซึ่ง นราธิวาสเนี่ยจริงๆแล้วไม่เคยเป็นเจ้าภาพเลย ก็ปีนี้เป็นครั้งแรกที่อบจเราก็ได้ ทำงานร่วมกันกับอบจและอบจก็ได้สนับสนุน จัดงานมหกรรมครั้งที่ 25 ในปีนี้ ก็ในการจัดงานในวันนี้ก็ผมในนามของมูลนิธิเนี่ยก็ขอขอบคุณทางอบจและเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการตาดีกา ของนราธิวาสและทั้ง 5 จังหวัดที่ได้ ส่งนักกีฬาและก็ทางวิชาการภาคเวทีภาคสนามเข้ารวมกันในครั้งนี้2 วันในจากกันวันนี้ครับ
และนอกจากนั้นมีกิจกรรมอะไรอีกก็มีการแข่งขันขบวนพาเหรดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับขบวนพาเหรดนี่ก็กำหนดก็มีการแข่งขันด้วยก็กำหนดว่าอย่างน้อยจังหวัดละต้อง100 คน
จังหวัดละ 100 คน
ถ้าเกินไปก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ครบ 100 คนเนี่ยมันต้องตัดคะแนนเพราะว่าคะแนนครบ 100 คนก็10 คะแนน
เกินไม่เป็นไรแต่อย่าน้อยกว่า
ครับ แต่ก็อำนวยให้สตูลนี่แค่ 60 คนเพราะว่ามาไกลครับ
โอ้โหสตูล 60 คนไม่เป็นไรอารมณ์อร่วยกันได้เพราะว่าเขามาไกลนะ
ก็ไฮไลท์ในงานจัด ก็มีอาณาเซตเยาวชนของ เยาวชนเนี่ยตั้งแต่อายุ 15 ถึง 25 ปีอันนี้ก็ มีการแข่งขันด้วย
ประธานkita ada gapo dia nak เสริม lagi sikit banyak hari ni.
สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณในฐานะประธานมูลนิธิ ศูนย์ตาดีกาจังหวัดนราธิวาสศูนย์ตาดีกาทั้งจังหวัด ที่สนับสนุนและประธานชมรมตาดีการะดับตำบลระดับอำเภอและทั้ง 5 จังหวัดที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ สุดท้ายก็ขอบคุณท่าน นายกอบจกุเซงยาวฮัสซันที่กรุณาสนับสนุนโครงการจัดมหกรรมตาดีกาครั้งที่ 5 ในวันนี้ ได้เห็นได้รู้ว่านี่คืออัตลักษณ์ของความเป็นมลายู3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งวันนี้ก็เด็กและผู้ใหญ่ก็ได้แต่งชุดมลายูมาเพื่อเป็นอัตลักษณ์ของเราใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
Terima kasih banyak-banyak ya. คุณผู้ชมคะมาเห็นสาวๆแล้วแบบแม่ ไม่ได้เลย วันนี้เรามาแสดงอะไรที่เป็นของดีของเรามาเขาเรียกริ้วขบวนอะไรที่
อันนี้ก็คือปกติจะเป็นผลไม้แต่ว่าเราเห็นแล้วทุกอำเภอเนี่ยเขามีของดีก็คือผลไม้มาอะไรประมาณนี้ของเราก็มีผลไม้แต่ว่าเราไม่ได้เอาเรา
ให้แตกต่างนิดนึง
ใช่ของเรานี่ก็คือเน้นปลากระเลาะแล้วก็อุเด
อุเดคือกุ้งนะคุณผู้ชม
อุเดกา
ลอ
เพราะว่ามันจะมีในถิ่นของกุ้งแม่น้ำสายบุรี แล้วก็แต่ว่าเจาะจงที่อำเภอศรีสาครอย่างเดียว
อันนี้ก็ใช้เวลาในการทำหลายวันเหมือนกัน
เพราะว่าจุดเด่นของอำเภอศรีสาครก็คือใครไปก็ต้องชื่นชม
ค่ะสาวๆสวยๆนะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่ค่ะ
ปลากระเลาะอย่างเดียว
ค่ะไม่ใช่แค่ปลากระเลาะอย่างเดียวก็จะมีกุ้งอูเดกาเลาะนะคะหรือว่ากุ้งอะไรนะตะกี้กุ้งแม่น้ำนะคะ
โอเค
บ๊ายบายเตล่า
ขอบคุณค่ะ
Adik akak penonton คุณผู้ชมครับแบกกว่าจะตามตัวนายกอบจ.ของเราไม่ใช่ง่ายๆ ขนาดขี่ช้างแล้วนะคะ กวักมือเรียกจะให้นายกอบจ.เราลงมาก็กระไรอยู่ตอนนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วลงจากช้างพิธีเปิดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วโตกูของเรากูเซงยาวฮัสซันอัสสลามุอะลัยกุมโตกู
อะลัยกุมุสสลาม
สบายดีนะคะ
สบายดี
จะไม่สบายได้ยังไงล่ะดูหน้าตาสดชื่น
วันนี้รู้สึกชื่นใจ
ชื่นใจ
ชาวบ้านมากันเต็มสนาม
ขี่ช้างด้วยโตโกเป็นขบวนแรกเลย
ขบวนแรก
และเห็นไหมกันละกวักมือเรียกโตโก
เห็นไม่เห็นได้ไง
โตโกไม่มองข้างล่างนะ
นั่งเห็น
โตโกพูดถึงกิจกรรมในวันนี้คือตาดิกาสัมพันธ์ครั้งที่ 25 และก็ปีนี้โตกูเมื่อ 2 ปีที่แล้วมาทำรายการที่นี่โตกูในระดับจังหวัดนราธิวาสโตกูแดโตกูก็บอกว่าเนี่ยจะจัดให้ยิ่งใหญ่เลยจังหวัดนราธิวาสเป็นเจ้าภาพ
ครั้งที่หนึ่งเขาเห็นอยู่แล้วระดับทั่วไปพอครั้งที่สองนี่ภาพยังเห็นชัดเจนว่าปีนี้
5 จังหวัดนะ
5 จังหวัด
เราเป็นเจ้าภาพ พูดถึงเราพูดถึงในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมเยาวชนสิกิในเรื่องของการศึกษา อบจ.เนี่ยให้ความสำคัญยังไงบ้าง
ก็เรื่องส่งผลเรื่องระดับรัฐย่าผมเนี่ยนะสมัยตั้งเป็นนายกองค์การบริหารจังหวัดนราธิวาสเรื่องตดีกาเรื่องสำคัญมากครับครั้งแรกมาเป็นนายกองค์การบริหารจังหวัดตั้งงบประมาณส่วนหนึ่ง30 ล้านสร้างตดีกามัสยิดเนี่ยเป็นฐานรากหญ้าผมไม่แต่แรกแล้วเข้ามานี่อะไรที่จะมาแก้ปัญหาในพื้นที่นี่จุดนี้แหละในแง่การศึกษาในด้านอะไรทุกเรื่องนี้เอาหลักรากหญ้าก่อน
รากหญ้าก่อนไม่ระดับรากหญ้า
ระดับรากหญ้า
นี่แหละนะ
มันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ถูกต้องเนี่ยสำคัญก็คือเด็กแล้วก็เยาวชนเด็กแล้วก็เยาวชนที่จะต้องสนับสนุนและส่งเสริมนะ Hari ini kita tengok ภาพบรรยากาศโดยรวมนี่นายกอิตวาสเวโนแต่ความรู้สึกเรามีความรู้สึก
วันนี้ก็ดูแล้วตามที่ทุกอำเภอก็ทุกพื้นที่มาร่วมกัน แล้วก็ผมไม่คิดว่าจะเอาแค่1,000 2,000คนนี้ผมดูแล้ว ตั้งเป้าเนี่ยมากกว่าที่เราตั้งเป้าไว้ครับเรา 3-4 พันคนได้วันนี้ดูแล้วก็สบายใจ
สบายใจและประสบความสำเร็จ
ชาวบ้านได้มาเที่ยวมาอะไรได้ลูกหลานแล้วก็มีความสุขวัน
Ya, ฝากอะไรให้กับน้องๆตาดีกาบ้าง Sikit sikit ฝาก gapo sikit kita อยากจะฝากให้น้องๆตาดีกาทิ้งท้ายสินี่
Nak kira kepada adik kakak kita semua dalam tempat tu dah. Boleh berjaya kerja ni tu dah. Cari budak-budak tu, mak pak dia tu kena ติดตาม adik dah, anak gapo tu ngaji tadika ni ngaji hok lah, hok ศาสนา Islam เรานั้น dah แบบอย่าง แล้วก็ dia hok kita sendiri.
Terima kasih pada นายก อบจ. นราธิวาส banyak-banyak. ความสำคัญในเรื่องของการศึกษา Terima kasih banyak-banyak. Tarik kali kita lagi dah. <laughs> Janji, janji, tak kena janji. Adik kakak penonton, อีกท่านหนึ่งที่เราจะไม่คุยเลยก็ไม่ได้ ไม่บัวเลยก็ไม่ได้ นั่นก็คือประธานสภา อบจ. นราธิวาส Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Peluh habis dah.
Alhamdulillah, hari ni dah.
แต่ก็ในฐานะที่เราเป็นคนในพื้นที่ และก็ปีนี้พวกเราก็เป็นเจ้าภาพด้วย ในส่วนของ อบจ. นราธิวาส ร่วมกับ มูลนิธิตาดีกา dah. ความรู้สึกkita hari iniเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ Alhamdulillah, hari ini รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทั้ง 5 จังหวัดมาอยู่จุดเดียวกัน สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส ตั้งแต่เช้านะครับ เราเดินแห่ขบวนช้าง 15 เชือกนะครับ แล้วก็เด็กๆ ตาดีกาทั้ง 5 จังหวัดมาอยู่ที่นี่ มารวมตัวกันที่นี่นะครับ แล้วก็วันนี้ก็โดยประมาณ 3,000 คนนะครับ ที่เดินขบวนด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจในนราธิวาสก็สะพัดนะครับ แล้วก็ในที่พักเมื่อคืนได้ข่าวว่าเต็มทุกห้อง ทุกโรงแรม
นี่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ของจังหวัดนราธิวาส ได้กระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องร้านอาหารนะครับ หลายๆ อย่างนะครับ ได้กระตุ้นเศรษฐกิจในตัวเอง ในตัวนะครับ
ก็ถือว่าจัดยิ่งใหญ่เพราะว่า 5 จังหวัด และก็ช้างก็ตั้ง 15 เชือก ตอนขึ้นช้างนี่รู้สึกหวั่นใจ รู้สึกกลัวไหม เราอยู่ข้างหน้าเรารู้สึกกลัวเลย
ก็แรกๆ ก็กลัวครับ พอขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นนั้นประมาณ 10 เมตร 20 เมตร ก็เริ่มชินนะครับก็ได้ประมาณกิโล
เริ่มชินแล้วนะ
2 กิโลก็โอเค
ก็โอเคแล้วนะ
ก็โอเค แต่ว่าเมื่อยนิดหน่อยนะครับ ก็ธรรมดานะครับ เราไม่เคยขี่ช้าง
เราไม่เคยขี่ช้างด้วย รอบนี้ได้ขี่ช้างก็ถือว่าแหม มีความสุข
ครับ
ถ้าไม่ใช่งานแบบนี้เราก็ไม่ได้ขี่แล้วใช่ไหม
ครับ ไม่ได้ขี่
ฝากทิ้งท้ายกับประโยคที่อยากจะฝากให้กับคนที่มาร่วมงานในวันนี้
ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสนะครับ ยังไงก็อยากจะฝากให้ช่วยมาดูกิจกรรมนะครับ เพราะว่าวันนี้ 2 วันนะครับ ตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ เป็นกิจกรรมของตาดีกาของน้องๆ พื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีหน้าก็ไปสตูลต่อ
เราไปสตูลต่อ Terima kasih kepada ประธานสภา อบจ. นราธิวาส banyak-banyak dah.
Ya, sama-sama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ภายในงานมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมคะ กิจกรรมภาคเวที เช่น การประกวดการอ่านอัลกุรอานชายหญิง การประกวดขับร้องอันนาซีดชายหญิง การประกวดขับร้องอันนาซีดเยาวชนชายหญิง การประกวดซายัต และการประกวดบรรยายธรรม ส่วนกิจกรรมภาควิชาการ มีการแข่งขันตอบปัญหาทางศาสนา การประกวดเรียงความภาษามลายูอักษรยาวี การประกวดคัดลายมือภาษาอาหรับ การประกวดเขียนตามคำบอกภาษามลายูอักษรยาวี และกิจกรรมภาคสนาม การแข่งขันกีฬาฟุตบอล การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล และนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการประกวดขบวนพาเหรดอีกด้วยค่ะ
สำหรับมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราในวันนี้ เสมือนว่าเรากำลังประกาศผลนางงามจักรวาล
Tadika จังหวัดยะลา โอ้ ดีใจมากเลยนะคะ น้องๆ แสดงความดีใจนะคะ ตาดีกาจังหวัดยะลาชนะริ้วขบวนในขบวนพาเหรดมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันนี้ด้วย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ
Adik kakak penonton. Oh, sorok wadah lek lake. Hari ni raso mujur gati kerano Jala kito sakni buleh johe, buleh nombor 1. Nah, yo kito ado gapo dio tengok ya kepado adik-adik tadika kito ni.
Belum sekali kena terima kasihlah kepada ชมรม Tadika wilayah Jala dan ชมรม Tadika tiap-tiap อำเภอ.
Ya.
Terus kepada cikgu-cikgu, pelajar-pelajar tadika semua dalam wilayah Jala disokong buat wi tadika 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ni sampaikan hajat dan jaya tiap-tiap perkara.
Ya.
Ambo atas namo นายก อบจ. Jala lah.
Ya.
Kerana tiap-tiap kali kalu ado persatuan tadika, tak kecuali kata peringkat lima wilayah, peringkat wilayah dan peringkat อำเภอ ni, อบจ. satu anggota hok kerjasama dengan ชมรม Tadika hok wilayah dan hok daerah. Di hari ni kena pujilah kepada ชมรม Tadika wilayah Yala di Cedeh เตรียมความพร้อม buat wi kita berjaya dalam รางวัล parade hok lima wilayah.
Ya, terima kasih banyak, ต้องขอขอบคุณนะ Hok ในส่วนของชมรม Tadika kita. Kalau adik-adik kita tak kerjasama, maka gapo-gapo yang pun tak akan berjaya. และต้องขอขอบคุณ อบจ. นราธิวาส เจ้าภาพในวันนี้ ไม่ได้อยู่แล้ว Terima kasih banyak. Terima kasih ya.
Terima kasih, terima kasih.
Kena terang kat soro. Ya, terima kasih kepada
Terima kasih.
<laughs> โอเค คุณผู้ชมคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับจังหวัดยะลาอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นขบวนพาเหรดที่ชนะของระดับจังหวัดยะลา ซึ่งจัดขึ้นที่อำเภอรามัน เบตาของเราก็มาด้วยวันนี้นะ เอาพูดถึง hok kito ชนะขบวนพาเหรด kito ni gapo ni, gapo kita?
นี่ไง
เอาพูดภาษาไทยก็ได้
เป็นอัลกุรอาน
ค่ะ Ya เป็นอัลกุรอาน
เป็นอัลกุรอาน ส่วนนี้เป็นปอเนาะ
ปอเนาะ อันนี้ใครสร้างเนี่ย ใครทำเนี่ย
เป็นของชาวบ้าน
อ๋อ เป็นของชาวบ้าน โอ้ เก่งมากเลย
เยาวชน
Ya. อันนี้ก็ทำประมาณกี่วันได้เนี่ย
นี่ก็ประมาณหลายวันอยู่
หลายวันอยู่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ดีใจนะ เพราะว่านายก อบจ. ก็มาให้กำลังใจด้วยในส่วนของจังหวัดยะลาได้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง 5 จังหวัด ได้แก่ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา และสตูล บูรณาการร่วมกับตาดีกา 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะการพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ กำหนดจัดกิจกรรมมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ขึ้น เพื่อให้นักเรียนตาดีกาได้มีเวที และมีโอกาสได้แสดงทักษะความรู้ความสามารถในหลากหลายด้าน โดยกำหนดจัดเป็น 2 ระดับ คือระดับจังหวัด และระดับ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยระดับ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ละจังหวัดจะสลับสับเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพ ซึ่งในครั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสได้รับคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลจะเป็นเจ้าภาพในการจัดโครงการครั้งที่ 26 ครั้งหน้าค่ะ
คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือทั้งหมดกิจกรรมของมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ครั้งที่ 25 และก็จังหวัดนราธิวาส อบจ. นราธิวาสเป็นเจ้าภาพใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เลยคุณผู้ชมค่ะ ขอขอบคุณนะคะ อบจ. นราธิวาส ขอบคุณชมรมตาดีกาทั้ง 5 จังหวัด ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมกันให้กำลังใจ วันนี้รายการนาซิกราบูก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันโอกาสต่อไปว่าจะลงพื้นที่ไหนไปทำอะไรยังไง แต่ต้องเป็นเรื่องราวที่ดีๆ อย่างแน่นอน ฉันยามิลา การีดอง ลาคุณผู้ชมไปก่อน ตาดีกาสัมพันธ์ครั้งต่อไปเจ้าภาพก็คือ อบจ. สตูล ก็ไปเจอกันที่โน่นกันแล้วกันนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ